สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จัดทำสื่อการเรียนรู้สำหรับสร้างความเข้าใจและเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาที่จะออกฝึกอาชีพในหลักสูตรทวิภาคี โดยจัดทำสื่อการเรียนรู้ แนะนำความรู้โดยแบ่งออกเป็น เจ็ด หน่วยการเรียนรู้ด้วยกัน โดยงานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพได้จัดทำห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom สำหรับนักศึกษาที่จะออกฝึกอาชีพในระบบทวิภาคี ได้เข้ามาเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้จำนวนทั้งสิ้น เจ็ด หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันค่ะ โดยแต่ละหน่วยการเรียนรู้นั้นจะมีสื่อวิดีทัศน์ที่ให้ความรู้กับนักศึกษา หลังจากที่นักศึกษารับชมสื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณครูผู้ดูแลห้องเรียนออนไลน์ ได้สร้างเกมเสริมสร้างการเรียนรู้ โดยนำเนื้อหาจากสื่อมาสร้างเป็นเกม เพื่อทบทวนความรู้ ความเข้าใจให้กับนักศึกษาที่เข้ามาเรียนรู้แต่ละหน่วย โดยหลังจากที่นักศึกษาได้ไปศึกษาชมวิดีทัศน์และเล่นเกมประจำหน่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมีแบบทดสอบการเรียนรู้ เพื่อให้นักศึกษาได้ทำแบบทดสอบ เป็นการวัดและประเมินผลว่านักศึกษานั้นมีความเข้าใจ และมีความพร้อมที่จะออกฝึกอาชีพในสถานประกอบการได้หรือไม่ ในการเก็บหลักฐานข้อมูลการเข้าใช้ศึกษาห้องเรียนออนไลน์ ทางงานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ได้กำหนดให้ทางคุณครู ช่วยรวบรวมข้อมูล และตรวจเช็คการใช้ห้องเรียนออนไลน์ โดยให้นักศึกษาบันทึกภาพหน้าจอ และส่งให้คุณครูจะได้ทำการรวบรวมข้อมูล และสรุปข้อมูล ส่งมาให้ทางงานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีค่ะ